เออมาเลย
เจ้าชู้ดีไหมครับ สั้นๆอย่างนี้เลยค่ะคุณหมอ เจ้าชู้ดีไหมครับ
ดีกับใครถามก่อนว่าดีกับใครดีกับตัวเองหรือว่าดีกับคนอื่นต้องนิยามคำว่าเจ้าชู้ด้วยบางคนแค่เป็นคนอัธยาศัยดีเฉยๆก็ไม่ได้เรียกว่าเจ้าชู้นะลูก
นั่นน่ะสิ อืม
แต่ว่าหรือว่าการที่เราคุยกับคนหลายคนไปพร้อมๆกันเหมือนมีเพื่อนหลายๆคน
อืม
โดยส่วนตัวพี่ก็ไม่ถือว่าผิดเพราะว่ามันไม่ใช่แฟนแต่ถ้าเราเหมือนไปให้ความหวังหรือว่า
ค่ะ
โฟกัสกับใครคนใดคนหนึ่งอย่างชัดเจนแล้วว่าเอ้ย จะคุยกับคนนี้จริงจังแล้วก็กับคนนี้จริงจังแล้วก็ยังไปคุยกับคนอื่นจริงจังกันเนี้ยอันเนี้ย ไม่ดีหรอกเพราะว่าถามว่าทำไมไม่ดีเพราะว่ายูกำลังจะเปิดโอกาสที่จะทำให้คนอื่นเสียใจคือยูกำลังจะทำร้ายคนอื่นซึ่งเราพบว่าการทำร้ายคนอื่นในเรื่องของทางด้านอารมณ์เนี่ยมันก็เลวร้ายไม่แพ้กับการโดนมีดแทงเลยนะคะ
อืม อืมจริงค่ะ
เหมือนเวลา
มันเจ็บปวดเหมือนกันแหละอืม
มันเจ็บปวดนะเพราะฉะนั้น ถ้าเป็นการเจ้าชู้แบบที่ไม่ได้ทำร้ายใคร สมมติเราแค่เป็นคนอัธยาศัยดีชอบ take care คนอื่นแบบเท่าๆกันเป็น
อืม
standard ของเราอยู่แล้ว
ค่ะ
พี่ว่ามันไม่ผิดก็น่ารักดี เป็นคนที่มีเสน่ห์มีอัธยาศัยดีชอบดูแลคนอื่นแต่ถ้าเมื่อไหร่
อืม
พฤติกรรมนี้ของเราเนี่ยมันกำลังจะทำให้คนอื่นเสียใจอ่ะอันนั้นก็คือไม่ดีนึกออกไหม
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นก็ลองไปดูว่าไอ้คำว่าเจ้าชู้ของเราอ่ะมันคือพฤติกรรมเป็นยังไงแบบไหนแล้วมีโอกาสจะทำให้คนอื่นเสียใจหรือเปล่า
เนาะ ค่ะ
เนาะนะคะ
อืมค่ะ